สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี เฮาสุผู้สุคนเด้อครับมื้อนี้ก็พบเจอกันอีกหนึ่งคลิปครับพี่น้อง มื้อนี้หนุ่มเจดจะจะมาบอกสูตรพี่น้องสูตรง่ายๆนะครับ เฮ็ดจังใดฝรั่งหรือบักซีดาคือดกได้ขนาดนี้นะครับ ก่อนอื่นหนุ่มเจดก็ต้องขอบบุญขอบคุณพี่น้องเฮาหลายๆนะครับที่ว่าติดตามให้กำลังใจหนุ่มเจดมาโดยตลอดนะครับ ตั้งแต่ออกจากงานประจำมามาอยู่บ้านมาเฮ็ดเกษตรเต็มโตนะครับ ตอนนี้หนุ่มเจดก็มาอยู่บ้านได้ปีกว่าเนาะพี่น้อง แต่ว่าหนุ่มเจดเฮ็ดเกษตรคู่กับงานประจำมาก็ ห้าห้าหกปีนะครับพี่น้อง แต่ก่อนหนุ่มเจดก็เฮ็ดงานอยู่โรงงานนะครับอยู่พูนครับพี่น้องอยู่อยุธยานะครับ ก็เฮ็ดเกษตรคู่กันไปพร้อมแล้วก็พอทุกอย่างลงโตหนุ่มเจดก็เลยลาออกจากงาน ประจำออกมาอยู่บ้านเนาะมาอยู่กับพ่อกับแม่ มาเป็นเกษตรกรเต็มโตนะครับ มื้อนี้ก็เลยมีสูตรสูตรง่ายๆมาแนะนำพี่น้องเขานะครับเพื่อพี่น้องท่านใดสนใจอยากจะไปปรับใส่นะครับพี่น้อง อยากเอาไปปรับใส่ อันนี้บักซิดาส่วนนี้นี่หนุ่มเจดปลูกมาก็ได้ประมาณห้าหกปีนะครับพี่น้องประมาณห้าห้าหกปี ก็ดกทุกปีเนาะก็ดกทุกปี ดกทุกปี สูตรง่ายๆนะครับพี่น้องเดี๋ยวหนุ่มเจดพาไปเบิ่งว่าหนุ่มเจดใส่อีหยังฉีด ส่วนนี้หนุ่มเจดบ่จะใส่เคมีนะพี่น้องบ่เจดหนุ่มเจดบ่บ่จะใส่เคมีนะครับ ที่หนุ่มเจดใส่ก็จะมีแค่ตัวนี้ครับผม จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนาะพี่น้องจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง นี่ครับหนุ่มเจดเฮ็ดเองเนาะเฮ็ดเอง หนุ่มเจดเฮ็ดเองเนาะ เนาะอันนี้จะเป็นน้ำหมัก น้ำหมักขี้ค้างคาวน้ำหมักขี้เกีย น้ำหมักขี้ค้างคาวเนาะ หรือว่าพี่น้องท่านใดที่หาขี้ค้างคาวบ่ได้ เราก็สามารถใส่ขี้งัวหรือว่าปุ๋ยคอกนี่พี่น้อง ไปหมักหมักก็บ่ได้ยากได้พี่น้องเอาไปแช่น้ำซื่อๆแช่น้ำไว้ประมาณเดือนหนึ่งหรือว่าสองเดือนแล้วเราก็ตักเอาน้ำใสๆอ่ะ เอามาฉีดพ่นนะครับ ตักเอาน้ำใสมาฉีดพ่น อัตราส่วนที่น้ำเจียใส่เนาะ น้ำยี่สิบลิตรนี่ถังยี่สิบลิตร น้ำเจียใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหนึ่งขวดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหนึ่งขวด แล้วก็ น้ำปุ๋ยหมักนี่สามแก้วนะพี่น้องสามแก้วสามแก้วหรือว่าครึ่งขวด นี่อันนี้มันเต็มขวดน้ำเจียใส่ไปกับครึ่งขวดนะครับพี่น้อง ก็ใส่แค่สองโต ส่วนปุ๋ยทางดินน้ำเจียก็จะใส่เป็นปุ๋ยคอกเป็นขี้งัวนะครับขี้งัวในคอกของเขาเอง เป็นขี้งัว ก็ใส่อยู่แค่นี้แหล้วพี่น้องเคมีน้ำเจียก็บ่ได้ใส่นะครับ ออกปุ๋ยเคมีน้ำเจียก็บ่ได้ใส่เพราะว่าน้ำเจียก็ อยากจะเฮ็ดเป็นเกษตรแบบอินทรีย์นะครับจะลดพวกปุ๋ยเคมีลดพวกยาฆ่าหญ้าลงนะครับ ยาฆ่าหญ้าน้ำเจียก็บ่ได้ฉีดได้พี่น้องตัดออกเอาเนาะ ตัดออกเอาตัดให้มันเป็นปุ๋ยคลุมดินต่อไป นี่ก็มาเว้าสู่พี่สู่น้องเขาฟัง หนุ่มเจดออกมาเฮ็ดเฮ็ดเกษตรนี่พี่น้องก็เป็นเกษตรในรูปแบบเกษตรผสมผสานนะครับบ่แม่นเกษตรเชิงเดียว บ่แม่นเกษตรเชิงเดียวเนาะเป็นเกษตรผสมผสาน หนุ่มเจดก็ปลูกหลากหลายอย่างเนาะพี่น้องก็ปลูกหลากหลายอย่าง พื้นที่สวนฝรั่งตรงนี้ประมาณหนึ่งงานเนาะ ประมาณหนึ่งงานมีบักมีฝรั่งหรือบักสีดานี่เก้าต้น อย่างอื่นก็มีอีกเด้พี่น้องครับก็ปลูกไว้จะกินนะมีบักนาวเนี่ย บักนาวกระดกดกพี่น้องเอ้ย บักนาวกระดกนะครับ ปลูกไว้เพราะได้กินในครัวเรือนนะครับ ถ้ามันหลายเกินนะครับแบ่งแจกแบ่งขายให้พี่น้องเขา อันนี้บักสมเขียวหวานเนี่ยบักสมเขียวหวานพี่น้องเขามาเห็น เขาเจ้าว่าป้าถั่วคือดกคักแถวว่าซั่น บักสมเขียวหวานปลูกไว้ต้นเดียว แต่ดกคักหนุ่มเจดต้องใส่ไม้มัดเป็นห้าวแล้วก็มัดจอมันขึ้นเนี่ยเนาะ นี่ ทำมัดจอมันขึ้น ส่วนหนุ่มเจดบ่จะใส่เคมีได้พี่น้องพื้นที่ตรงนี้ หนุ่มเจดจะใส่เป็นอินทรีย์นะครับนี่บักนาว ลูกงามผิวสวยครับพี่น้อง ก็ สามารถเทียบเท่ากับเคมีได้เลย <laughs> แต่เขากับปฏิว่านะครับพี่น้องอันใดดีเขาก็ใส่อันนั้นเนาะ นี่ฝรั่ง เป็นฝรั่งพันธุ์กิมจูฝรั่งกิมจู กิมจูแบบมีเม็ดเนาะพี่น้องของหนุ่มเจดกิมจูแบบแบบมีเม็ดบ่ได้ไล่เม็ดคือของเพิ่นเด้ หนุ่มเจดแบบมีเม็ด นี่มื้อนี้ก็มีโอกาสทักทายพี่น้องเขาเข้าสวนเนาะมื้อนี้หนุ่มเจดก็อยู่หน้าเข้าสวน ก็จะมาฉีดน้ำมัก ฉีดปุ๋ยหมักเนาะพี่น้องฉีดน้ำมักฉีดปุ๋ยหมัก อันนี้อยู่ติดสวนไผ่สวนไผ่ที่หนุ่มเจดเคยทายลงเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวหนุ่มเจดพายางไปจักหน่อยก็ได้ครับ ไผ่กิมซุงไผ่กิมซุงปีนี้หนุ่มเจดตัดขายไปหลายร้อยลำเลยพี่น้องลำละ สามสิบห้าบาทสี่สิบบาทเนาะตัดขายแบ่งไปให้พี่น้องเขานี่ นี่ครับสวนไผ่กิมซุงพื้นที่ ไผ่กิมซุงนี่เกือบหนึ่งไร่เนาะกำลังออกนอเลยครับเนี่ย กำลังออกนอพี่น้อง นี่ครับนอ ไผ่กิมซุงก็น่าปลูก แต่ว่าถ้าตอนนี้ให้หนุ่มเจดแนะนำนี่หนุ่มเจดแนะนำว่าให้ปลูกสร้างมนสร้างมนดีกว่าเนาะ ปลูกไม้สร้างมนดีกว่าลำมันจะโตงามกว่ากัน แต่อันนี้ก็ถือว่าลำก็สูงใส่ได้ ว่าอย่างที่หนุ่มเจดตัดขายนะพี่น้องหนุ่มเจดตัดตั้งสิบแปดศอกด้วยความยาวของไม้ เขาเจ้าซื้อเห็ดของงัวนะเห็ดของงัวของไก่นี่ เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวหนุ่มเจดจะมาพูดคุยกับพี่น้องเรื่องไผ่นะครับผมมาปลูกไผ่อันใดมันดีก็กันหนักปลูกก็กันเนาะ ก็ฝากพี่ฝากน้องเขาติดตามไว้ในเด้อครับ เดี๋ยวหนุ่มเจดจะมาบอกสู่ฟัง พื้นที่ของหนุ่มเจดที่เกษตรผสมผสานนี่พี่น้อง ที่เกษตรเกษตรผสมผสานที่ว่า ปลูกพืชปลูกอย่างนี้เนาะสิบสองไร่เต็ม สิบสองไร่เต็ม ในสิบสองไร่ก็จะมีสวนป่ามีบักขามเปรี้ยวยักษ์มีแปลงวนาเกษตร มีสาสามลูกเนาะมีสาสามลูก แล้วก็มีป่าไผ่นี่พี่น้องนี่ แปลงว่านาเกษตรอยู่พูนพื้นที่สามไร่ที่ขุดโขงนะขุดขุดคลองอ้อมนาเนาะ เดี๋ยวมีโอกาสว่างๆเดี๋ยวหนุ่มเจดจะเออ เออทักทายพี่น้องเขาเนาะนะครับ ขออนุญาตโทษทีเด้อพี่น้องโทรศัพท์เขา <laughs> นี่ครับพี่น้อง อ่ามื้อนี้ก็พาพี่พาน้องเฮามา มาเบิ่งว่าหนุ่มเจเฮ็ดแบบใดฝรั่งมันมันคือดกเนาะฝรั่งมันคือดก อันนี้ก็ครับพี่น้องสูตรง่ายๆนะครับสูตรง่ายๆอ่ามีเอามาแบ่งปันพี่น้องเฮา เพื่อพี่น้องเฮาจะเอาไปปรับใส่นะครับ เพิ่น ก็ใส่แค่นี้นะพี่น้องก็ใส่แค่นี้ น้ำหมักกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เดี๋ยวหนุ่มเจก็จะลาพี่และน้องเฮาไปก่อนนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้า ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องเฮาสุขผู้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงบ่เจ็บบ่ป่วยนะพี่น้องเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้า จังใดก็ฝากติดตามไปก่อนเด้อครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวหนุ่มเจจะมาถ่ายสวนไผ่แล้วก็มีติดค้างพี่น้องเฮาไว้อีกคลิปนึง เลี้ยงที่ว่าเลี้ยงวัวหูยาวกับหูสั้นเนาะ สำหรับคลิปนี้หนุ่มเจก็ลาไปก่อนนะพี่น้องก็สวัสดีครับ